Kamen Rider Profile ในวันนี้ เราจะพาทุกคนมารู้จักกันกับ Kamen Rider ZX หรือ Kamen Rider Z-Cross
มาสไรเดอร์ซีครอส
Kamen Rider Z-Cross เป็นภาพยนตร์โทคุซัตสึในซีรีส์ Kamen Rider ลำดับที่ 8 จากค่ายโตเอะถูกสร้างโดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ โดยสร้างเป็นฉบับฉายโรงเพียงแค่หนึ่งตอนเท่านั้น โดยฉายในช่วงเดือนมกราคม ปี 1984 ซึ่งมาในชื่อภาค กำเนิดหมายเลข 10 คาเมนไรเดอร์ทุกคนรวมพล โดยทิ้งระยะเวลาจากคาเมนไรเดอร์ซูเปอร์วันเกือบ 5 ปี เรื่องเริ่มจากในขณะที่มุราซาเมะเรียวกำลังขับเครื่องบินอยู่เหนือป่าอเมซอนกับพี่สาวมุราซาเมะชิซุกะ เขาก็ได้ถูกโจมตีโดยจักรวรรดิบาดัน หลังจากนั้นพี่สาวของเขาก็ถูกจับไปทรมานบนเก้าอี้ไฟฟ้าจนตายในที่สุด ส่วนตัวของมุราซาเมะเรียวนั้น ก็ได้ถูกจักรวรรดิบาดันทำการผ่าตัดดัดแปลง ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ดัดแปลง และทำงานภายใต้คำสั่งของบาดันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่ในภายหลังเขาจะได้ความทรงจำกลับคืนมา บาดันจึงได้ตั้งใจที่จะฆ่าเรียว แต่เขาก็สามารถหนีรอดออกมาได้ ในเวลาต่อมาเขาก็ได้พบกับดร.ไคโด และอิจิโจ รุมิ เรียวจึงได้รับรู้แล้วว่าตัวเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป หลังจากนั้นเขาก็ได้ฟังเรื่องราวรวมถึงแผนการลับของบาดันจากดร.อิจิโร่พ่อของรูมิ นั่นจึงทำให้เขาตั้งปณิธานที่จะโค่นล้มบาดันลงให้จงได้ ในขณะเดียวกัน บาดันก็ได้กำลังทำการทดสอบอาวุธ และรวบรวมกองทัพจากองค์กรร้ายในภาคก่อนๆ ทั้งช็อกเกอร์ เคียวช็อกเกอร์ เดสตรอน ก็อต เกดอน การันดา แบล็กซาตาน เดลเซอร์ นีโอช็อกเกอร์ ด็อกมา จินด็อกมา และสุดท้ายก็คือบาดัน ในช่วงเวลาต่อมาก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้นของไรเดอร์ทั้ง 9 ที่มาเพื่อจะขัดขวางแผนการของบาดันที่จะส่งบาดันเซียม 84 แต่แล้วก็ได้มีการปะทะกันของ 9 ไรเดอร์กับซีครอส เนื่องจากความเข้าใจผิด แต่ก็ได้ V3 เข้ามาช่วยพูด ทำให้ซีครอสเข้าใจ และก็ได้เล่าเรื่องราวของไรเดอร์รุ่นพี่ให้ฟัง หลังจากนั้นซีครอสจึงได้เข้าร่วมกับไรเดอร์รุ่นพี่เพื่อทำลายบาดัน แต่ก่อนที่เรียวจะได้ไปรวมตัวกับไรเดอร์รุ่นพี่นั้น ก็ได้ถูกขัดขวางเอาไว้โดยมิคาเงะเอซุเกะหรือปีศาจเสือ ท้ายที่สุดทั้งสองก็ต้องทำการต่อสู้กัน
เอาแล้วนะ แปลง ร่าง
จนในท้ายที่สุดซีครอสก็สามารถเอาชนะมาได้ ก่อนที่จะได้ไปรวมกลุ่มกับไรเดอร์รุ่นพี่ และเข้าต่อสู้กับบาดันอีกครั้ง ก่อนที่ไรเดอร์ทั้ง 10 จะรวมพลังกัน และจัดการราชทูตแห่งความมืด
บาดาล
และโค่นล้มจักรวรรดิบาดันลงได้ในที่สุด และ V3 ก็ได้ให้สมญานามแก่ซีครอสว่าคาเมนไรเดอร์หมายเลข10
นายเป็นเพื่อนเราแล้วนะ ไรเดอร์หมายเลข10
ก่อนที่เหล่าไรเดอร์จะแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง เกร็ดเล็กๆของ Kamen Rider Z Cross ชื่อของ Kamen Rider Z Cross จะเขียนด้วยตัว Z และ X ซึ่ง Z ย่อมาจากคำว่า Zenith ในภาษาเยอรมันซึ่งแปลว่ายอดเยี่ยม และ X มาจากเลข 10 ในภาษาโรมัน แสดงถึงการเป็นไรเดอร์คนที่ 10 และดีไซน์ของ C Cross จะถูกออกแบบมาในธีมของนินจา โดยอาวุธของ C Cross นั้นจะถูกเก็บซ่อนเอาไว้อยู่รอบๆตัว ข้อมูลในคลิปนี้เป็นการรวบรวมและวิเคราะห์จากตัวของผมเพียงคนเดียว หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลที่ตกหล่นไป หรือใครมีข้อคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่เมื่อต้องการ See you.